เฮ้ยพี่เอกนี่ไง
อ๋อเนี่ยเหรอ
พี่ฝนสามารถเอาไอ้นี้มาได้
อ้าวแล้วขึ้นไงอะขอมั่งนี่
เฮ้ยสุดยอดเลย
ขอมั่งดิ
เอาไปเลย
<laughs> ไปแล้วไปแล้วจ้า <laughs> หนีหนีแล้วเย
เย้
้
And it went like this, say, oops, I got ninety-nine problems singing bye bye bye. Hold up.
โอ้สวัสดีทุกคนพี่ฝน
สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับทุกคนด้วยค่ะ วันนี้กลับมาพบกับพี่ฝนแล้ว
แล้วก็พี่เอกสิครับ
<laughs> วันนี้เราอยู่กันในเกมที่ชื่อว่า Livetopia โอ้โห
ไลโทเปีย
พี่เอกดูเพื่อนเราสิ มาเยอะกันมากเลยนะเนี่ย
ใช่แมปนี้เข้าได้เยอะน่าจะไม่เป็นไรแล้วแหละ <laughs> ใครเนี่ยหน้าตาแปลกๆเยอะแยะเลยเนี่ย
เออ น่าจะเป็นเพื่อนใหม่ของเรานะ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ดูสิพี่เอกเขามีเมนูเป็นภาษาไทยด้วยอ่ะ
ใช่เกมคนไทยหรือเปล่า
โอ้เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ว่าตอนนี้เราสามารถแบบทำท่าต่างๆได้ด้วยอ่ะ แล้วเราแบบเต้นได้ด้วยนะดูสิ
ตีลังกากลับหลังสิเย
เออ เราเต้นได้ด้วย เราป่รบมือได้ด้วยอ่ะ แถมเป็นภาษาไทยด้วยนะ สุดยอดไปเลย
เออ
โอ้โห
อย่างนี้ก็เล่นง่ายเลยนะน้องๆหนูๆเล่นส่บายเลยอ่ะเราเดินอยู่กับที่เนี่ย
ใช เออ เล่นง่ายมากเลยอ่ะพี่เอก ดูเหมือนว่าตอนนี้มันจะมีงานปาร์ตี้อะไรหรือเปล่าเนี่ย คนเยอะเยอะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่ฝนเอ้ยมีจักรยานด้วยเหรอ
มีจักรยานด้วยเหรอ
เราสามารถเลือกพาหนะออกมาได้ด้วย
นี่ไง นี่ไง ยานพาหนะของเราพี่เอกพี่ฝนมีสกูตเตอร์สีชมพู
จริงเหรอเฮ้ยพี่เอกอยากขี่คันนี้เอ้ยโอ้หรูหรา
นี่ไง เอ้ย พี่ฝนชอบคันนี้
เป็นไง
เออ หรูหรา
นี่มัน Game of Thrones ชัดๆเดี๋ยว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 
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เดี๋ยวพี่พี่เอกเอาออกก่อน <laughs> เอาคันอื่นดีกว่า
พี่เอกเร็วมานี่เร็ว
<laughs> ไหนอะ
นี่มาที่ถนนแล้ว
อยู่ไหนตรงถนนแล้วเหรอ
ใช่ เดี๋ยวจะไปทัวร์ในเมืองแล้ว
โอ้แก๊งสกูตเตอร์สีชมพูเหรอ
ใช่ใช่ใช่
พี่เอกเอาสกูตเตอร์สีแดงมาแล้วกัน
มาเร็วมาเร็วพวกเรา
ว้า
เดี๋ยวไปเที่ยว ดูในเมืองกันดีกว่า
อ้าวนี่วาวาเหรอเนี่ยโอ้โห
มาเร็วพี่เอกพี่ฝนมาในเมืองแล้ว
ไปทางไหนแล้วอ่ะ แมน
งั้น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 
<laughs> อยู่ไหนเนี่ย
อันนี้ที่ไหนเนี่ย เดี๋ยวไปขี่วนรอบเมืองดีกว่าพี่เอกเร็ว
โอ้ยทำไมพี่เอกโดนชน
ในเมืองตรงนี้ เขามีตึกราบ้านช่องเต็มไปหมดเลยนะ
อืมนี่
แล้วก็ฝั่งนี้คืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะพี่เอกตาโหตามมาเร็วเข้าโหเพื่อนเต็มเลยอะแก๊งสกูตเตอร์
โอ้โหนี่แบบแก๊งสกูตเตอร์ครองเมือง
เออ ตามมากันเยอะมากเลยอะ
โหนี่แบบไม่เคยเห็นคนขี่สกูตเตอร์เยอะขนาดนี้ <laughs> อย่า
เราที่นี่ที่ไหนเดี๋ยวพี่เอกมาดูอะไรนี่เร็ว
อย่าขี่ตัดหน้ากัน
มีร้านอะไรอยู่ตรงนี้ก็ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวขอเข้าไปดูหน่อยดีกว่า
ร้านอะไรอ่ะ เจมพาร์ทซูเปอร์มาร์เก็ต
เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตหรอ
ออกต้องปิดออกเลยใช่ไหม
โห ดูดิของเยอะมากเลย
โอ้ยอย่าขี่รถเข้าร้านครับคุณลูกค้า
เฮ้ย มีนมอ่ะ มีนมเดี๋ยวขอเอาไปจ่ายตังก่อนนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องเอารถเข็นเปล่า
เราต้องเอารถเข็นใช่ไหมเออเราใช่
ต้อง ต้องเอารถเข็นเข็นของ
เราต้องหยิบรถเข็นก่อน
อ้าวนี่ เพียกอยู่กับน้องพีทเนี่ย เฮ้ยข้าวโพดอ่ะเห็นแล้วหิวเลย
โอ๊ยโอ๊ยเฮ้ย
เอ้า แล้วพี่เอกทำไมกด เดี๋ยว พี่เอกเอาเอาข้าวโพดทำไมได้เค้กมา
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ฝนพี่ฝนออกไปจากตรงนี้ไม่ได้พี่ฝน
เอ้าเดี๋ยว
พี่ฝนติดฮึบ
พี่ฝนมีความรู้สึกว่ารถเข็นมันชนกันแล้วมันติดกัน
ใช่มันติดกันอ่ะเพื่อนลงไปนั่งในรถเข็นแล้วอ่ะ
แล้วทำไงอ่ะ
ก็ไม่เป็นไรให้เพื่อนนั่งในรถเข็นไป
เดี๋ยว เอาเอาสกูตเตอร์สกูตเตอร์เข้ามาในร้านได้ไงไม่เอา
เดี๋ยวนะพี่ฝนขอ ขอซื้อของกลับไปกินที่บ้านบ้างดีกว่าอุ้ยมีช็อกโกแลตอ่ะ
อ้าวไม่มีคนไม่มีคนคิดตังค์อ่ะพี่ฝนทำไงเดีย
มีอันนี้ด้วย เนี่ยมีแอปเปิลด้วยอ่ะโอ้กินได้ด้วยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไม่มีไม่มีคนคิดตังค์เดี๋ยวพี่เอกมาคิดตังค์นะ
กินได้ด้วยอ่ะ
อ้าวพี่เอกโดนเข็นแล้วอ่ะ
พี่อยากไปคิดตังค์เหรอ อ๋อเราสามารถมาคิดเงินตรงนี้ได้ใช่ไหม
ใช่แต่ว่าไม่มีคนคิดตังค์อะดิ
นี่ไง เออไม่มีคนคิดตังค์อ่ะทำไงดีอ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวคราวหน้าเรามาแวะใหม่ก็แล้วกัน
ฮะ ช่วยด้วยช่วยด้วยพี่เอกโดนน้องพีทเข็นตอนนี้กลายเป็นใครเข็นแล้วเนี่ย
เดี๋ยวพี่ฝนจะขี่รถแล้วนะเดี๋ยวไปวนรอบเมืองใหม่
ฮะ เอาไปกันแล้วเหรอ
ใช่ใช่ใช่มาทางนี้เร็ว
โอ้แก๊งสกูตเตอร์หนีไปแล้วอ่ะ
มาแล้วมาแล้วโหสกูตเตอร์สีชมพูด้วย
เดี๋ยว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 พี่เอกเอารถไปตามไปนะใจเย็น
น่ารักสุดอ่ะเฮ้ยพี่เอกดูเหมือนว่าเราสามารถสร้างบ้านได้ด้วยหรอ
มันขึ้นยังไง
ดูดิ มีบ้านด้วยอ่ะ
ขึ้นขึ้นขึ้น
อันนี้บ้านใครก็ไม่รู้อ่ะพี่เอ่กมาดูเร็ว
เอ อ ขี่หลัง เอาพี่เอกแกขี่อะขี่ไม่ได้ขึ้นไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยพี่เอกบ้านใครไม่รู้หลังใหญ่มาก
<laughs>
เดี๋ยวกดเข้าบ้านไปก่อน
พี่ฝน
อยู่ไหนแล้วเนี่ย
เพื่อนเพื่อนเกาะคอมาด้วย
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่แล้ว
เพื่อนเกาะคอมาด้วยเพื่อนบอกขี้เกียจเดิน
วันนี้เราวันนี้เรา
<laughs> ดูเพื่อนเกาะคอด้วยเฉยเลย
บ้านใครก็ไม่รู้เนี่ยพี่เอกดูดิ โหหลังใหญ่มากเลยอ่ะเดี๋ยวขอไปดูในครัวหน่อยดีกว่า
โอ้ยเดี๋ยวยาวสกูตเตอร์เข้าบ้าน
มีอะไรกินมั่งเข้าบ้านเขาก็ล้างมือก่อนนะ
ล้างมือตรงไหนอะ
นี่ใช่ใช่ต้องล้างมือก่อน ล้างมือก่อนนี่ล้างมือเรียบร้อยละ
โอ้ยพี่เอกโดนเข็นเอาเลยโดนเข็นไปทั้งคู่เลย
โอเค เดี๋ยวในบ้านมีอะไรให้กินมั่งเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว drop เพื่อน drop เพื่อนลงมาก่อนนะ
โหตู้เย็นว่างเปล่าไม่มีอะไรให้กินเลยอะ่ะ ดีนะพี่ฝนพกนมมาเมื่อกี้ เดี๋ยวเพื่อนเอาขี่รถมาทำไมเนี่ย
เดี๋ยว อ้าวแล้วเพื่อนจะเอาพี่เอกกลับมาคืนที่ซูเปอร์มาร์เก็ต
พี่ฝนขึ้นมาดูชั้นสองแล้วอะบ้านใครก็ไม่รู้อะหลังเนี้ยโหหลังใหญ่มากเลย น่าอยู่มาก
ไหนอะ
โหบ้านน่าอยู่มากๆเลยอะ
อ๋อบ้านของคนคนนี้เขาใช่ไหมโอ้
ใช่ใช่
ทำไมพี่เอกต้องไปนั่งรถเข็นหมดเลยอะ
อยู่ไหนแล้วเนี่ยพี่เอกพี่ฝนมาว่ายน้ำแล้ว
นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพี่เอกขึ้นมา
ลงมาว่ายน้ำแล้ว สระว่ายน้ำมีกล้วยด้วยอะ เออดูดิเนี่ยมีกล้วยด้วยกล้วยใครก็ไม่รู้อยู่ในน้ำเดี๋ยวขอกินก่อน
ไหนอะ เขาเอามาทิ้งไว้ให้กินใช่ป่ะเฮ้ยนี่ของใครอะ อันนี้ของใครอ่ะ อันนี้แก๊งชุดนอน ต้องเป็นเพื่อนเจ้าของบ้านถึงจะเข้าบ้านนี้ได้อ่ะ
เฮ้ยพี่ฝนก็เข้าบ้านได้นะเมื่อกี้บ้านใครอ่ะ
บ้านหลังนี้เข้าไม่ได้อ่ะ
อ๋อบ้านหลังนี้เข้าไม่ได้หรอโอ้เสียใจจังเลย <laughs> จะเข้าจะเข้าไปดูสักหน่อยเลยเข้าไปไม่ได้โถเอ
เข้าไม่ได้
้ย เข้าไม่ได้หรอเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอางี้ดีกว่าพี่เอกเดี๋ยวพี่ฝนสร้างบ้านบ้างดีกว่า พี่ฝนสร้างบ้านบ้างดีไหม
จริงอ่ะ
นี่ไงนี่ไงเขาบอกว่าให้เราค้นหาตำแหน่งที่อยู่ของบ้านใช่ไหม
ศูนย์หนึ่งเหรอ
บ้านหมายเลขหนึ่ง
ศูนย์สอง ศูนย์สาม
งั้นพี่ฝนขอเลือกบ้านหมายเลขหนึ่งดีกว่าพี่เอกอยู่บ้านหลังหมายเลขอะไร
มีศูนย์สอง มีคนแล้วพี่เอาสามก็ได้
โอเคงั้นพี่ฝนหมายเลขหนึ่งนะนี่บ้านมาแล้ว
แล้วทำไงอ่ะ
<laughs> เพื่อนเพื่อนมาด้วย
ใช่
โอเค
บ้านนี่บ้าน โอ้ มีบ้าน บ้านต้นไม้เหรอ พี่เอกไม่เอาดีกว่า เฮ้ย
ใช่ใช่ยืนยันจะใช้ตำแห่น่งบ้านหลังนี้
นี พี่เอกโอ้ย สองร้อยเหรียญเลยอ่ะ
อุ้ย มีบ้านให้เราอยู่เยอะเหมือนกัน
แพงด้วยเหมือนกัน
โห เอาหลังไหนดีอะ พี่ฝนเอาเป็นบ้านนี้ดีกว่าวิอยากได้เป็นบ้านเนี่ยบ้านบ้านรถอะพี่ฝนอยากได้แบบเดินทางท่องเที่ยวไปไหนก็ได้ไง
อืม สองร้อยเหรียญแน่
สองร้อยเหรียญเหรอ
นี่พี่เอกเอาบ้านธรรมดาแล้ว
โอ้โห งั้นงั้นเปลี่ยนใจแล้วพี่ฝนเอาบ้านหลังไหนดีอ่ะงั้นขอเป็นบ้านเหมือนโนบิตะกับโดเรมอนก็แล้วกันหลังนี้ดีกว่านี่นี่ไง บ้านพี่ฝนเองโอ้โหถูกใจมาก
นี่พี่เอกไปล้างมือละ
ว้าว ว้าวบ้านเราถูกใจมากเลย
ในตู้เย็นมีอะไรเปล่าเนี่ย
เอ้าเพื่อนทำไมเข้ามาไม่ได้อ่ะ
ในตู้เย็น
เพื่อนทำไมอยู่แต่หน้าบ้านอ่ะ
ในตู้เย็นมีโค้กด้วย
เอ้าเพื่อนเข้าบ้านมาแล้ว พี่เอก
อ้าว แล้วเพื่อนเข้าไม่ได้เหรอ
เพื่อนเข้าไม่ได้อ่ะดิทำไงอ่ะ
อ้าว เพื่อนเข้าบ้านไม่ได้เหรอ
เออเพื่อนเข้าบ้านไม่ได้พี่เอกบ้านอยู่ตรงไหนเนี่ย
พี่เอกบ้านเนี่ยอยู่ตรงมุมมุมเนี่ยตรงซูเปอร์มาร์เก็ตพอดี
ตรงซูเปอร์มาร์เก็ตหรอ
แล้วนี่ใครถุงนอนใครเนี่ย
หลังที่เท่าไหร่หลังที่สามหรอ
เออ เดี๋ยวพี่เอกนอนลอยแถวนี้ก่อนนะ
ตรงซูเปอร์มาร์เก็ตตรงไหนเนี่ยหาไม่เจอ
เนี่ยตอนนี้พี่เอกกลายเป็น homeless ละ คนไร้บ้าน <laughs> นอนอยู่ตรงซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ย หน้าซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ย
อยู่ตรงไหนเนี่ยหาไม่เจอ
นี่ไง อยู่ตรงซูเปอร์มาร์เก็ตไง
ซูเปอร์มาร์เก็ตมันอยู่ตรงไหน
อยู่หน้าบ้านพี่ฝนเลย
อ๋อหน้าบ้าน <laughs> แล้วอยู่ตรงนี้เหรอหาไม่เจอ
นี่ไง พี่เอกนอนไร้บ้านอยู่เนี่ย
อ้าวเหรอ <laughs> อุตส่าห์ขับรถไปจะไปตามหาบ้านพี่เอกมันนอนอะไรตรงนี้อ่ะไหนบ้านพี่เอกหลังไหนเนี่ยหลังนี้เหรอ
หลังนี้ไง
โห
เข้าได้ไหม
หลังใหญ่อยู่เข้าได้ โห ดูดิ บ้านแบบเปิดอาซายินดีต้อนรับเลยอ่ะ
อ้าว แล้วทำไมเพื่อนเข้าไม่ได้อ่ะ
เฮ้ย เราสามารถปั่นน้ำผลไม้กินได้ด้วย โหสุดยอด สุดยอดเลย
อ้าว แล้ว
ดีนะพกตังมาเยอะมาจับจองบ้านหลังแถวๆนี้ได้อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่านี่
<laughs> เฮ้ยทำไมพี่ฝนหล่นออกมาข้างนอก
สาธารณะ อ่า ทุกคนเข้าได้แล้ว
งงเลย
อ๋อเมื่อกี้พี่เอกเป็นส่วนตัวไงตอนนี้พี่เอกทำเป็นสาธารณะละ
อ๋อเราสามารถสร้างบ้านให้เป็นแบบส่วนตัวกับสาธารณะได้ด้วยเหรอ
นี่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 ภูมิใจภูมิใจนำเหนอมากนี่เครื่องดูดฝุ่น
ภูมิใจอะไรอ่ะ
เป็นไง
อ๋อเครื่องดูดฝุ่นนี่ไงพี่เอกที่ฝนอยากได้แบบนี้เลย
โอ้โหแพ้เออเออเออเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อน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 ใจเย็น
เพื่อนเข้ามากันเต็ม
ใจเย็น เอารถไว้นอกบ้านสิเอารถไว้นอกบ้าน
เออ
เอารถไว้นอกบ้าน
เดี๋ยวขอนั่งพักผ่อนตรงนี้ก่อนก็แล้วกัน
เอ้ยเดี๋ยวใครขับรถบัสมาจอดไว้นี่เนี่ย
เฮ้ยไม่ไหวเลยพี่เอกเดี๋ยววันหลังนะถ้าซื้อของขวัญวันเกิดนะเอาเครื่องดูดฝุ่นแบบนี้ให้พี่ฝนนะ
โอ้โห จะดีเหรอ
<laughs> อยากได้
ข้างบนก็มีโอ้มีห้องอีกนะจะบอกให้
มีห้องอีกเหรอ
เออห้องนี้ห้องอะไรเนี่ย
ห้องอะไรอ่ะนี่ห้องอะไรอ่ะ
อันนี้เป็นห้องน้ำทำไมมีหนังสืออยู่อย่างนี้มีกรอบรูปด้วย
ห้องน้ำ ก็เวลาแบบเข้าห้องน้ำแล้วแบบนั่งนานๆก็จะได้อ่านหนังสือไง
อืมเดี๋ยวล้างมือก่อนเอ้าเราเพื่อนเข้าส้วม
ปึ๊บโอ้บ้านมีแต่ตู้เสื้อผ้า
เดี๋ยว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 ออกมาก่อนดีกว่ามีเพื่อนเรา <laughs> มีคนติดใจด้วยนี่ เอฟ ซี พี่ฝนเนี่ยเสื้อดำๆเนี่ย
ดูดิ
ติดใจเครื่องดูดฝุ่นเห็นป่ะ
<laughs> นี่ไงพี่ฝนก็ชอบเนี่ยเครื่องดูดฝุ่นแบบเนี้ยชอบ เห็นไหม
โอ้วันนี้มีเอฟซี
อย่างเท่เลยอ่ะดูดิ
ของพี่เอกเข้ามาด้วยนะ สองสามคนก็ยังดีนะ
ไปไปเยี่ยมบ้านพี่ฝนบ้างดิ
เอาไปเยี่ยมบ้านพี่ฝนพี่ฝนต้องตั้งค่าข้างบนเป็นสาธารณะก่อนดิ
มาเร็วเร็วเร็ว ตั้งค่าเหรอโอเคโอเคตามเข้ามาตามมาเร็วตามมาเร็ว
อ้าวมันลงทางนู้น
นี่นี่นี่มาเยี่ยมบ้านพี่ฝนเร็ว
ลงลงทางนี้ใช่ไหม
เนี่ยบ้านพี่ฝนเหมือนบ้านโดเรมอนเลยอ่ะเร็ว สีเหมือนกันเลยอ่ะบ้านโนบิตะบ้านโดเรมอนอ่ะ
ใช่เหรอ
ตั้งค่ายังไงอ่ะเป็นสาธารณะ
กดกดไปอะเดี๋ยวมันก็เป็นสาธารณะข้างบนอะ
กดกดไปกดกดยังไงอ่ะ
กดข้างบนนี่ไง
กดข้างบนตรงไหนอ่ะ
พี่ฝนกดบ้านดิ
กดบ้านแล้วก็
นี่ไงกดรูปบ้านเนี่ย
กดรูปบ้านแล้วไง
นี่ไงข้างบนไงปลดล็อกให้ดีเข้าไม่ได้เนี่ย
ไหนอ่ะ
กดรูปบ้านก่อนดี
กดรูปบ้านแล้วไง
กดรูปบ้านทางขวานี่สิทางนี้นี่นี่
ก็ขวาแล้วไง
นี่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 เห็นเปล่า
อ๋อกดรูปบ้านเนี้ยเหรอ
เออ
แล้วก็
นั่นน่ะกดอีกทีนึงนั่นมันล็อก
อ่ะ กดแล้วอะไร
อ่า เฮ้ยพี่เอกโดนโดนเข็นแล้ว
เป็นสาธารณะแล้วเร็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 ว
อ่าไปไปถล่มบ้านที่ฝนกันนี่วะ
โอ้โหเนี่ยบ้านพี่ฝนพี่ฝนเนี่ยเข้ามาแล้วก็เจอซิงค์ล้างจานเนี่ยทุกคนต้องล้างมือก่อนนะเพื่อสุขอนามัยของตนเองเข้าใจไหมเฮ้ยใครเปิดเตาแก๊ส
ใคร ใครใครขึ้นไป
เฮ้ยใครเปิดเตาแก๊ส
อ้าวใครขึ้นไปยืนอยู่บนเตาแก๊สเนี่ย
เฮ้ยใครเปิดเตาแก๊ส ปิดก่อน ใครเปิดเตาปิดก่อนปิดก่อนเนี่ยในตู้กับข้าวพี่ฝนก็จะมีกล้วยมีองุ่นมีแอปเปิ้ลเลี้ยงเลี้ยงทุกคนเลยนะไม่เหมือนบ้านพี่เอกอะบ้านพี่เอกไม่ค่อยมีอะไรให้กินเลยอะ
พี่เอกก็มีเหมือนกันแต่ว่าเพื่อนเปิดตู้เย็นเอาไปหมดแล้วเมื่อกี้เนี่ย
อ่ะโอเคโอเคอ่ะทุกคนดื่มน้ำดื่มท่ากันก่อนนะ
ผ่อนคลาย
ยินดีต้อนรับนะทุกคน
พี่ฝนนั่งโซฟาแล้วกดผ่อนคลายเขาอะตัวละครเราอะจะกระดิกเท้าดิ๊ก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  จริงๆนะ
วันนี้เพื่อนมาเยี่ยมบ้านกันเยอะดูเหมือนว่าจะวุ่นวายน่าดูนะ <laughs> มาดูชั้นสองกันดีกว่าเร็วทุกคน เร็วมาเยี่ยมบ้านเนี่ยขึ้นบ้านใหม่เร็ว ทางนี้ทางนี้
โอ้ยน้ำเอาแล็ปท็อปมาเล่นด้วยเหรอ
นี่นี่นี่ นี่คือห้องนอนพี่ฝนเองทุกคนพี่ฝนชอบอ่านหนังสือ
เนี่ยเหรอห้องนอนพี่ฝน
ใช่
เฮ้ยพี่ฝนพี่เอกเห็นหุ่นยนต์
ฮะอะไรเหรอ
นอกบ้านมีหุ่นยนต์
นอกบ้านมีหุ่นยนต์ด้วยเหรอ
เออหุ่นยนต์หุ่นยนต์
ไหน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 อุ้ยหุ่นยนต์ใครอะ
หุ่นย
เฮ้ยออโตบอทใครอะ
นต์
เฮ้ยต้องไปดูแล้วอย่างนี้ต้องไปดู
หุ่นยนต์มาหุ่นยนต์มา
เฮ้ยออโตบอทใครสุดยอดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้าวอ้าวพี่เอกออกไม่ได้
เฮ้ย หุ่นยนต์ใครอะ
ทำไมพี่เอกออกไม่ได้
โอ้ นี่นี่หุ่นยนต์เธอเหรอโหเธอสุดยอดมากเลย
หุ่นยนต์ใครอ่ะ
โห นี่นี่คนนี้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 หุ่นยนต์คนเนี้ย โหสุดยอดจังเลยอะเอามาจากไหนอะ
เขามีหุ่นยนต์ด้วยโหแล้วดูบ้านดิ
โห บ้านหลังใหญ่มากบ้านรวย
โอ้โห
โอ้ยเขาไม่ได้อะ
มีหุ่นยนต์ด้วย
โหเราเข้าบ้านเขาไม่ได้อะบ้านเขารวยมากเลยอะ
เขาไม่เปิดให้อะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เขากลัวเข้าไปพังบ้านเขาใช่ปะ
เรามีบ้านไหม เฮ้ยเรามีหุ่นยนต์มั้งเปล่าอะเฮ้ยเราไม่มีหุ่นยนต์น่ะ
ขึ้นไง
ทำไมเราไม่มีหุ่นยนต์เหมือนเขาอะ
เราไม่มีหุ่นยนต์
เฮ้ยพี่เอกเรามีสัตว์เลี้ยงด้วยนะ
จริงเหรอพี่เอกเอาปุ๊กปิ๊กพี่เอกออกมาอีกตัวได้ไหมอะ
พี่ฝนจะเอาอะไรออกมาก็เกรงใจจอร์จบ้างนะ เฮ้ยโอ้โห
ไม่มีปุ๊กปิ๊กอะ
เราเข้าบ้านเขาไม่ได้อะพี่เอก
เอ้ยมีมีคนลักพาตัวพี่เอกคือรถตู้
โห ต้องเป็นเพื่อนกับเขาก่อนนะเราถึงจะเข้าบ้านเขาได้
เขาต้องปลดให้เราไงถ้าเขาไม่ปลดเราก็เข้าไม่ได้ไง
ใช่ใช่ เราเข้าไม่ได้เลยดูดิอยากเป็นเพื่อนกับเขาอยากเข้าบ้านเธอ โห มีบ้านแบบหลังใหญ่มากแล้วก็มีแบบหุ่นยนต์เป็นออโต้บอทตัวหลังตัวใหญ่มากเลยอะเนาะ โอเคเดี๋ยวพี่ฝนสามารถเอาอะไรออกมาได้อีกเนี่ยเฮ้ยเรามีอมยงอมยิ้มอะไรกินด้วยนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย อันนี้คือใครอ่ะ princess
เนี่ยเรามีอมยิ้มกินด้วยนะดูดิ ของเราเยอะมากเลยอะ
ไอ้นี่บ้านใครอ่ะพี่เอกมาหลงอยู่ตรงบ้านใครก็ไม่รู้อ่ะ
สุดยอดเลยอะพี่เอก เราไปอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย
ไม่รู้พี่เอกอยู่บ้านใครอยู่หน้าบ้านพี่ฝนไง
หน้าบ้านพี่ฝนเหรอ
แล้วก็มีรถเมล์มารับด้วยเนี่ย
โอ้ย
Livetopia เอา
เพื่อนเยอะมาก
เอาเขาปิดบ้านเขาทิ้งแล้วอ่ะเราเข้าไปดูไม่ได้อ่ะเขาเป็นความลับ อ้าวพี่ฝน
ฮะ
ในบ้านพี่ฝนเพื่อนยังออกไม่ได้กันอยู่สองคน
เอาทำไมเพื่อนไม่ออกอ่ะ
เพื่อนมาดีดกีตาร์ <laughs> เพื่อนมาดีดกีตาร์อยู่กับน้ำเนี่ย
โอเคโอเคเดี๋ยวกำลังเข้าไปใหม่
พี่เอกเพื่อนเต็มอ่ะใช่พี่เอกเพื่อนเต็มนะ
มาแล้วมาแล้วทุกคนวิดูดิเพื่อนเอาดอกไม้มาให้อ่ะ โอ้น่ารักจังเลย
พี่ฝนทำอะไรอ่ะ
เพื่อนเอาดอกไม้มาให้พี่ฝนนะดูดิพี่เอกดูดิ เพื่อนหยิบดอกไม้มาให้เราอ่ะน่ารักจังขอบคุณมากนะ
พี่เอกโดนลากมานั่งโต๊ะแล้วอ่ะ ผ่อนคลาย
เออ เฮ้ยทำไมมีสัตว์เลี้ยงใครเนี่ยโอ้โหเป็นยูนิคอร์นด้วยอ่ะ สัตว์เลี้ยงเป็นยูนิคอร์นเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพี่ฝนเอาสัตว์เลี้ยงออกมาดีกว่า
อ้าวคำ
ตัวไหนได้เนี่ย
โอ้ยน้องเสื้อดำเขาจะพาพี่เอกไปไหนไม่รู้บอกให้มาทางนี้เดี๋ยวพี่เอกวิ่งตามไปดูแป๊บนะ
หนึ่ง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  ตั้งชื่อไม่รู้จะตั้งชื่ออะไร เอาทำไมสัตว์เลี้ยงพี่ฝนไม่ออกมา เอาเพื่อนพาไปไหนแล้วเนี่ย
นี่นี่เพื่อนเขาจะพาพี่เอกไปไหนไม่รู้อ่ะคนเสื้อดำเนี่ย
ไปไหนอะ แล้วพี่เอกอยู่ไหนเนี่ย
น้องเสื้อดำเขาบอกว่ามาทางนี้ทางนี้พี่เอกก็ไปจริงๆพี่ฝนขี่รถมาก็ได้อ๋อบ้านน้ำเหรอ
ไปทางไหนอะ เออกำลังไป
นี่บ้านน้ำนี่ไง
กำลังไปทุกคนกำลังไป
อ๋อเขาจะพาไปบ้านเขาเปล่า
อ๋อเนี่ยเหรอ
เอ้นี่ใครอ่ะ เข้าเข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้
พามาบ้านเนี่ยเหรอ
เข้าไม่ได้
โอ้เราเข้าไปไม่ได้อะดิทำไงดี้อะทุกคน
โอ ล็อกเลยนะ
บ้านล็อกอะดิเข้าไม่ได้เลย นี่มาเยี่ยมบ้านทุกคนเลยนะเนี่ย แต่แบบเข้าไม่ได้อะ
เดี๋ยว
เราเข้าไม่ได้จ้ะ
เดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายจะเข็นพี่เอกไปโอ้ยตรงนี้มีโซล่าฟาร์มด้วยพี่ฝน
ไหนไหนไหนพี่เอกขับรถวนดูกันดีกว่า
เนี่ยมีโซล่าฟาร์มด้วยนะ
ไป พวกเราขับรถวนดูในเมืองกันดีกว่า
เดี๋ยวพี่เอกต้องหารถก่อน
โหแสดงว่าบ้านเขาเจริญมากๆแน่ๆเลยเนี่ย มีโซลาร์ฟาร์มแบบเนี้ยสุดยอดเลยนะ
ไม่ต้องมีโรงไฟฟ้าไง
เออดีมากบ้านพี่ฝนก็มีเหมือนกันนะ แต่แบบมีแบบแผ่นเล็กๆอ่ะ
เฮ้ยมีรถไอติมด้วยพี่เอกขึ้นรถไอติม
<laughs> พี่เอกอยู่ไหนแล้วเนี่ย
นี่พี่เอกอยู่รถไอติมมาแล้วตื้อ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 
อยู่รถไอติมเหรอ แล้วอยู่ตรงไหนอะรถไอติมอะ
รถไอติมอยู่ข้างข้างข้างบ้านน้ำเนี่ย
พี่เอกลงมาข้างล่างได้แล้ว
ตื้อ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 อยู่ไหนอะ
อยู่ปั๊มน้ำมันเนี่ย
ปั๊มน้ำมันอยู่ตรงไหนอะ
ปั๊มน้ำมันก็อยู่ข้างล่างนี่ไง
เอาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอกพี่เอกวนรถก่อนนะแว่นไปแล้วแว่นแว่น
ตามหารถไอติมก่อน
แว่นนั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 ่นอยู่ไหนอะ
อยู่ไหนละรถไอติม
รถไอติมลงทางนี้ไม่ได้อะ ลองลองลงดูนะ ลงไม่ได้อะ โดนโดนรถไอ้รถไอติมอีกคันหนึ่งถอดไถพี่เอกไปไม่ได้รถติดอะ
พี่ฝนอยู่ตรงโซล่าฟาร์มแล้วพี่เอก
รถติดรถติด พี่เอกจะลงตรงโซล่าฟาร์มมันลงไม่ได้อะ
พี่ฝนเปลี่ยนรถดีกว่า เอาคันไหนดีหุ้ยมีเรือด้วย
อยู่ตรงโซล่าฟาร์มเหรอ
มีเรือ ใช่อยู่ตรงโซล่าฟาร์มแต่แบบ เรือจะขี่ตรงนี้ไม่ได้ใช่ไหม
ใช่นี่มีคน
เฮ้ยมีรถคันนี้น่ารัก
มีรถดับเพลิง เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวรอเดี๋ยวนั่งแล้วไป ไปได้ พี่เอก
อ้าวถอย
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปลำบากเหลือเกินแน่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 ไป ไปไม่ได้อ่ะอืมไปแล้วจ้ะอื
โอเคโอเคโอเค ไปเร็ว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 เออขับรถวนในเมืองดีกว่า
มแน่แน่แน่
โอ้โหรถสปอร์ตสุดยอดเลยอะ
เรียกว่าบังคับยากอยู่นะแอบบังคับยาก
โอ้โหอย่างเท่เลยอะรถอะ
แน่น
โอ้โหรถเท่มาก
เฮ้ยนี่หุ่นยนต์อีกแล้วพี่ฝน
ไปเที่ยวในเมืองเฮ้ยนี่ไงหุ่นยนต์เนี่ย เราสามารถเอามาใช้ได้เปล่าวะอยากได้
ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวพี่เอกขับก่อน
อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ในเมืองที่เราสามารถเข้ามาอยู่กันได้ใช่ไหม
ใช่นี่ก็เป็นซูเปอร์มาร์เก็ต
เออเป็นโซนเพื่อนบ้านอะไรอย่างงี้
มีซูเปอร์มาร์เก็ตให้สองฝั่งอ่า
เออ แถวนี้ดีนะเมืองท่าทางจะเจริญเฮ้ยบ้านหลังนั้นมีเฮลิคอปเตอร์ด้วยอ่ะ
หลังไหนอะ
นู่นเลยหลังแดงๆข้างล่างนั่นน่ะ
เฮ้ยนี่เราขึ้นมาจอดรถบนเขาได้ด้วยนี่ไง
ใช่เราอยู่บนเขาอ่ะ
เฮ้ยพี่ฝนตรงนั้นมันมีบอลลูน
เออมันมีบอลลูนขับไปดูดิ
มีบอลลูนบอลโอ้
โอ้ยโอ้ยรถเมล์ใครอ่ะรถเมล์ใครโอ้ยรถไหลโอ้ย
โอ้ยอยากขับทับกันดิ
โอ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวไปไม่ได้แน่เลยพี่เอก
เดี๋ยว รถเมล์รถเมล์โอ้โหดูรถเมล์ รถเมล์
เอา เอา
รถเมล์โอ้ยเดี๋ยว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 ไอไอ โอ้ไปไม่ได้ติดรถติด
ไปไม่ได้อ่ะทุกคน
รถรถติดรถติดรถ
เอางี้ดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปทางนี้ได้ <laughs> มันหลอกมาได้ไงอะ
ไม่รู้กันนี่ยังกับขับหนีตำรวจในเกม จี ที เอ เลยอื้อหือ เมื่อกี้พี่เอกเห็นนี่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 
ชนเสาไฟฟ้าเอาบอลลูนเดี๋ยวขึ้นเลย
นี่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  นี่ขึ้นบอลลูนขึ้นบอลลูน
ขึ้นบอลลูนเร็ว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 
ขึ้นบอลล
เร็วเร็วเร็วู
นอี
อีแล้วอีแล้วอีแล้วอี
อีเปิดอ่ะ
อีแล้วขึ้นแล้วเย้ หนัก
ขึ้นได้ไหมเนี่ย ไปแล้ววันนี้เราจะขึ้นบอลลูนกันนะครับเปิดดิเปิดเออมาเอาสกูตเตอร์ขึ้นมาด้วยเหรอ
เฮ้ยมันหนักอ่ะพี่เอก
โหนี่เราจะเอากันไปหมดเลยเหรอ อย่าเปิดปิดอย่าเปิดปิด
เฮ้ยอย่าเปิดปิดทุกคนอย่าเปิดปิดเราต้องเปิดอย่างเดียว ไปแล้ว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 ขึ้นบอลลูนแล้ว
ไปเลย
เย้ เฮ้ยใครเอารถขึ้นมา
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวหนักไปหน่อย หนักเกินอ่ะ
ไอ้มันขึ้นไม่ได้ มันขึ้นไม่ได้เหรอพี่เอกมันหนักเกินไปอ่ะมันหนักรถอ่ะใครเอารถขึ้นมา
เอาเอารถออกก่อนเอารถออกก่อนนะเราจะลอยขึ้นไปแล้วโอ้โห
โอเคโอเคไปได้แล้วไปได้แล้วไปได้แล้ว เย่เย่เย่
นั่งได้ขนาดนี้เลยเหรอ
โหมันหนักมากเออมันแบบหนักมากเลยตอนเนี้ย
ไม่เอารถ
ใครเอารถขึ้นมาเนี่ย
ไม่เอารถแล้วพี่ฝนไปอยู่บนรถได้ไงอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่ฝนมันขึ้นบนรถได้ไงไม่รู้อ่ะ
ไปไม่ได้อ่ะรถอ่ะ
มันไปไม่ได้แล้วอ่ะพี่เอกโอเคเดี๋ยวลงมาข้างล่างดีกว่า
เลยไม่ได้ไปเลย
ใช่ใช่ใช่เลยไม่ได้ไปเลย
ฝนดาวตกจะมาแล้วพี่ฝนเขาแจ้งว่าฝนดาวตกจะมาแล้ว
ฝนดาวตกกำลังจะมางั้นเหรอ แล้วเราจะไปดูฝนดาวตกที่ไหนอ่ะนี่ไง
พี่เอกว่าคงเห็นตลอดแหละ
เฮ้ยพี่เอกนี่ไงพี่ฝนสามารถเอาไอ้นี้มาได้
อ๋อเนี่ยเหรอ อ้าวแล้วขึ้นไงอะขอมั่งดิ
เฮ้ยสุดยอดเลย
ขอมั่งดิ
เฮ้ยโหสุดยอดเลยอ่ะพี่เอกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอ้าวแล้วพี่เอกขึ้นมานั่ง <laughs> อะไรเนี่ย
โห ดูดิโอ้โห สุดยอดเลย
นี่มัน มันเป็นแบบประประเภทไหนเนี่ยพี่เอกชักไม่เข้าใจแล้ว
โอ้โห เออแบบสุดยอดมากเลยอ่ะ
ผมมีสกูตเตอร์ขี่ตามหลังมาด้วย
อย่างเท่เลยอ่ะ ไหนสกูตเตอร์ขี่ตามหลังมาเหรอ
หันหลังดูดิ
โหนี่เราขี่ออโต้บอทมาเลยนะเนี่ย
โอ้โห
สุดยอดมาก โหขี่ออโต้บอททัวร์เมืองอ่ะ
แล้วพี่เอกอยู่ได้แค่ตรงไหล่เอง
ไม่เดี๋ยวพี่ฝนบังคับเองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเดินขึ้นไปด้านบนหน่อยขอแสงสว่างหน่อยทุกคนนี่โหอย่างเท่
มันแมปประเภทไหนกันแน่เนี่ย
โอ้มันเท่มาก นี่เราขี่ออโต้บอทมีสกูตเตอร์ตามหลังมากันเต็มเลยอ่ะโอ้
รถเมล์นี่ขับยากหน่อยนะระวังแล้วรถเมล์บี้เอานะดูดิรถเมล์รถเมล์สายแปด
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยขึ้นไปข้างบนก็ได้นี่ไงบ้านใครก็ไม่รู้ว่ามีเฮลิคอปเตอร์ด้วยอ่ะพี่เอก
เฮ้ยมีเฮลิคอปเตอร์ด้วยพี่เอกไปกระโดดขับเฮลิคอปเตอร์ดิ
เออ ขับได้หรอ
ไม่รู้แต่ว่าพี่เอกมั่นใจในฝีมือตัวเอง
พี่ฝนชอบมากเลยเนี่ยขี่ออโต้บอทเนี่ย สุดยอด
ขึ้นไงอ่ะขึ้นทางไหนอ่ะ
ขึ้นได้ไหม
พี่เอกจะขึ้นเฮลิคอปเตอร์ตรงนี้มีท่ออะไรด้วยพี่ฝน
ขึ้นได้ปะ
ไม่รู้เลยมันขึ้นทางไหนอ่ะ นี่มันขึ้นทางไหนนะ
เออเดินลงตามไปดู
นี่นี่นี่เออวิ่งชนกำแพงเหมือนโลจะวิ่งขับรถตามพี่เอกมาเนี่ยเดี๋ยวพี่เอกจะต้องขึ้นไปได้ข้างบนเนี่ย
แล้วทำไมไม่ขึ้นตรงพี่ฝนน่ะ
อ๋อมันคือ คือสถานีตำรวจนี่นี่สถานีตำรวจ
ขึ้นไปได้เหรอ
เอ้ยมีคนยืนหลับอยู่ด้วยเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจหลับอยู่
เร็ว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 จะได้ครบเซตอยู่ไหนแล้วเนี่ยพี่เอก
พี่เอกกำลังเข้ามาในห้องบันทึกคดีเนี่ยที่แบบถ่ายรูปผู้ต้องหา
แต่ข้างบนมันไม่มีไม่มีที่ขึ้นนะ
มีมีถ่ายรูปผู้ต้องหาเลยเดี๋ยวพี่เอกไม่ได้เป็นผู้ต้องหา <laughs> อย่าอย่าเราไม่ได้เป็นผู้ต้องหาเราออกก่อน ออกก่อนออกก่อน
เฮ้ยมีดาวตกตกลงมา
ไหน
นี่ไง
นั่นแหละฝนดาวตก
มีดาวตกลงมา
ตกลงมาเป็นดาวเงี้ยเหรอ
นี่ไงเออตกลงมาเป็นดาวเก็บได้ด้วย
เฮ้ยไหนเฮ้ยสวยอะ
<laughs> เก็บได้ด้วยอ่ะ
เฮ้ยฝนดาวตกสวยด้วย
เออดูดิโห
ดูดิ โห
โหสวยมากพี่เอกพี่ฝนเก็บดาวได้
โหฝนดาวตก
โหสวยจัดอ่ะดูดิ
โห ฝนดาวต
สวยมากฝนดาวตกอ่ะ
ก
พี่ฝนวิ่งตามฝนดาวตกไปนี่ไงพี่เอกเขาจะแบบหล่นตามทางอ่ะมาเก็บเร็ว
พี่เอกเก็บอยู่
โหเยอะมาก
เอาไปทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ น่าจะเอาไว้ทำอะไรได้นะเดี๋ยวพี่ฝนขี่สเก็ตบอร์ดดีกว่า
พีทพีทบอกว่าเห็นด้วยเห็นด้วย
นี่
เอ้า
นี่ฝนดาวตก
มาแบกพี่เอกแล้ว
เต็มเลยอ่ะโอ้ยรถเมล์ชน เต็มเลยโหสุดยอดเลยอ่ะ
อยู่ตรงไหนนี่
พี่เอกอยู่ไหนเห็นแล้วเห็นแล้วอยู่ตรงนั้นนะอยู่เฉยๆอย่าไปไหน กำลังไปหา นี่ไงกำลังไล่เก็บฝนดาวตก
ไล่เก็บฝนดาวตกกันอยู่
ใช่อ้าวขี่ใครแล้วนะ
ไม่รู้มันขี่กันได้ด้วยนะจะบอกให้
เออเออขึ้นมาขึ้นมาเร็ว
คือ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวจะโดนไอ้นี่ชนโอ้โห
โอ้ยรถเมล์ หูรถเมล์ชน
รถ รถเมล์สายแปด
ใช่เดี๋ยวปั่นจักรยานดีกว่า เปียกขึ้นมา
จักรยานอีกแล้วขึ้นไปได้เหรอขึ้นอย่างเงี้ยเหรอ
ขึ้นได้ไหม
พี่พี่เอกลงมาอยู่ในตะกร้าอีกอะ
เอ้าทำไมเราไปอยู่ในจักรไอ้ในรถไอติมอีกแล้วอ่ะ
อ่าเพื่อนเปิดรถโอ้โห โอ้เพื่อนเปิดสเกมบั๊กเลยดูดิเครื่องค้างเลย
พี่เอกมากินข้าวกันดีกว่าเก็บฝนดาวตกเต็มที่แล้วล่ะ เนี่ยพี่ฝนจะมากินข้าวแล้วล่ะร้านอาหารร้านนี้เปิดหรือเปล่าก็ไม่รู้
ลอง
โหมีไก่งวงด้วยอ่ะ
ให้เอาพิซซ่า
โอ้ยสุดยอดเดี๋ยวไปนั่งกินดีกว่าปะ
เฮ้ย
ค่ำคืนนี้เรามีของกินแล้ว
เฮ้ยเขามีรถสปอร์ตด้วยอ่ะ
โอ้ค่ำคืนนี้สุดยอดเลยอาหารก็ดีเพื่อนก็ดีรสชาติอร่อยมากเลยอาหารอันนี้เขาขายรถเหรอ
ไม่รู้รถหรูอยู่นะ
เออรถหรูอยู่นะขอนั่งหน่อยดิทดลองขับเฮ้ยนั่งไม่ได้อะพี่เอกสงสัยต้องซื้อก่อนพี่เอกเอาพิซซ่ามากินเหรอ
กินพิซซ่าอยู่ยืดด้วยดูดิ
โอเคได้ได้ได้
อือหือ
พี่ฝนไปนั่งกินด้วย
อ๋อ พิซซ่าพิซซ่า
เอาแล้วทำไมพี่ฝนกินไม่ได้อะพี่เอก
โอ้ กดกินนี่กดกินกดกินเข้าไป
กดกินเหรอกินไง
เออไม่หมดสักทีเนี่ยพี่กิน พี่กินมาตั้งนานละ
กดกินอ้าวแล้วรถมาอีกแล้ว กดกินไงเนี่ย
นี่มันมีกดกดเลขหนึ่งแล้วก็กินอ่ะมันกินอ่า
อ๋อกดเลขหนึ่งแล้วก็กินเหรอเดี๋ยวมาเอาอย่างอื่นบ้างดีกว่า อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันอ๋อนี่ไงกินแล้ว
พี่ฝนอยู่ไหนเนี่ย
อ๋อเขามีพิซซ่าแบบถาดเล็กๆกินอยู่ โอเคเพื่อนพาไปอีกแล้วเนี่ย
วิ่ง
<laughs> โอเควันนี้เราก็แบบ
วิ่งกันมึนไปหมดเลย
อิ่มหนำสำราญมากๆเลยนะพี่เอกเนอะ
เออก็ดีนะ
เออเป็นเกมที่แบบน่ารักมากๆเลยเกมหนึ่งนะคะ เป็นภาษาไทยด้วย ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะเล่นเกมนี้แล้วก็เดี๋ยวพี่ฝนกับพี่เอกจะทำลิงก์ไว้ใต้คลิปให้ก็แล้วกันนะคะ วันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ รักทุกคนนะคะ บ๊ายบายจ้า
อ่า accept มาสิพี่เอก accept ไปแล้วอยู่ไหนเนี่ย
ฮึบโอ้ยโอ้ยโอ้ย
นะพี่เอกขอ accept ไปแล้วอ่ะกดหน่อยเห็นด้วยเห็นด้วย
เห็นด้วยไหนอะ
นั่นไงปุ่มอยู่ทางซ้ายเห็นด้วย
เห็นด้วยเห็นด้วยเห็นด้วยอ่ะอ่ะอ่ะเห็นด้วย
อ่าไปแล้ว
เอาไม่ได้
<laughs> ไปแล้วไปแล้วจ้า <laughs> หนีหนีแล้วเย่
เย้
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วนี่
นี่อุ้มหนีเลยเหรอ
อุ้ม เปิดเปิดก่อนเปิดเปิดเย่
บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายจ้า